สวัสดีครับ อยู่กับผมโกต้อมนะครับนะวันนี้นะเรามีการ์ดจอจากทาง NVIDIA นะครับผมนะ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผมนะนี่เลยฮะแน่นอนว่า อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผมนะมีระบบ Ray Tracing นะครับผมที่รองรับเรื่องแสงและภาพนะครับผมและแน่นอนในเกม Call of Duty Modern Warfare นะครับผมที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะมีระบบ Ray Tracing ด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test เล่นกันดูนะครับผมแล้วก็จะลองทั้งรูปแบบของตอนที่ไม่เปิด แล้วก็ตอนที่เปิด Ray Tracing แล้วนะว่าจะมีแสงที่สมจริงขนาดไหนนะ เพื่อการตัดสินใจนะ ที่จะจัดไปเลยกับการ์ดจอตัวนี้ครับผมกับ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ ครับ เปิด High หมดเลยนะเนี่ย Ray Tracing ตอนนี้เราปิดอยู่นะครับ Disable อยู่นะ เขามีภาพตัวอย่างให้ดูอยู่ ว่าถ้า Disable อยู่เนี่ย เงาจะดูแข็งและไม่สมจริงเท่าไหร่ แต่ว่าพอเมื่อเปิดปุ๊บเนี่ย มันจะเป็น real time นะครับผม Ray Tracing Shadow นะครับผม ไม่ว่าเงาจะถูกตกกระทบไปทางไหน ตัวเงาที่โดนแสงนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพของแสงและสีของแสงนะครับผม แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันในเกมให้ดูกันนะครับผมนะพร้อมลุยครับ โห นี่คือระบบแสงที่เราเห็นนะครับ ดูตรงเงานี่ฮะ
Get out there.
ง่ายๆนะครับ
The company.
นี่ฮะ ดูดูแสงตรงนี้ครับนี่ มันจะเป็นแบบนิ่งๆครับ มันจะไม่ทำงานแบบปกตินะครับ เป็น kill cam คือดูจากแสงที่เสาครับ นี่ฮะ แสงที่เสาไฟฟ้าเนี่ยมันชัดเจนมากว่าความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันขาดไปนิดนึง แต่ว่า Ray Tracing เนี่ยจะทำให้เกิดความเป็นธรรมชาติของแสงนะครับนะฮะอืมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในเกมบวกกันยับยับเลยครับตอนนี้ภาพสวยมากครับ โอ้ยิงแบบทีละนัดดีกว่านะ <laughs> กระบอกนี้นะคือระบบแรงถีบของปืนนี่สมจริงมาก กดไปสองทีนี่หน้าผมนี่แหงนเลยฮะหน้านี่เงยขึ้นฟ้าอย่างว่องเลยครับ ถือว่าเยี่ยมเลยครับ ถ้าใครที่ชอบแนวสงครามแนวทหารนี่ไปจัดเลยฮะโอ้โหโดนสองข้างครับขนาบเลย มันเป็น deathmatch นะครับโหมดนี้ก็คือใส่กันรัวๆเลยครับเมามันมือเลยนะ ฝั่งนั้นนี่ยิงยับเลยครับโหวิ่งเลยโดนระเบิดแสงโอ้หน้าขาวถือว่าเดือดเยอะโอ้โหเป็นเรื่องของมุมของอะไรอย่างงี้จริงๆนะแต่ดูฝั่งตรงข้ามยากมากเลยครับ หน้าตาเหมือนกันทุกคนเลยนะดูไม่ออกครับว่าฝั่งตรงข้ามหน้าตาแบบเป็นศัตรูเราอะอันนี้คือการเล่นแบบ Deathmatch นะครับ แล้วก็ไม่เปิด Ray Tracing นะครับโอ้แพ้ครับสกอร์ก็ ห้าสิบห้า มันอยู่นะแจ่มเลยครับ โอ้ มี Final Kill ด้วยครับ คนสุดท้ายที่ได้ฆ่าครับ อืมก็จบไปหนึ่งรอบนะครับนะก็เป็นในรูปแบบของการเล่นที่ไม่เปิด Ray Tracing นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ Option กันนิดนึง แล้วก็กดไปที่กราฟิกครับ DirectX Ray Tracing มัน Disable อยู่ใช่ไหม เราก็มา Enable มันนะครับ อันนี้เป็นโหมดของตัวละครนะ พอเราเปิด Ray Tracing แล้วเราก็จะเห็นว่าแสงเสริงอะไรมันก็จะดูดี ภาพมันสวยเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆ ก็จะมี Weapon Operator นะ มี Barrack นะครับผม Multiplayer Challenge นะต่างๆ นานานะ มีร้านขายของด้วย ขายตัวละคร ขายปืน skin ปืนอะไรอย่างนี้แหละ อ่ะไปดูกัน อันนี้คือแบบเปิด Ray Tracing แล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามันจะเป็นยังไง สวยขนาดไหน มาดูกันเลยครับ อ่า เข้ามาที่แผนที่ละ หลังจากเปิด ray แล้ว ดูว่าเข้าแดดเข้าอะไรเนี่ย ดูฮะ แสงที่ปืนนี่มันจะทำงานแบบ real time นะครับ อ่า ดูว่าพอวิ่งผ่านตรงนี้ปุ๊บแสงเข้านิดนึงเห็นไหม พอเข้ามาในนี้ ปืนจะกระทบสีส้มเห็นไหมอ่า นี่ครับ นี่คือการทำงานของ Ray Tracing นะครับผมนะ ระบบที่ทำให้แสงเนี่ยมีความ real มีความสมจริงมากขึ้นนะครับ มีได้ในรุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ ขึ้นไปนะ เอาได้ไปหนึ่งได้ไปหนึ่งนี่โดนไปดิ อ้าวโดนไปอีกตัว โอ้โหเนี่ยครับ เป็นนิสัยเสียของผมครับ โอ้โห ไม่น่าติด reload เลยอ่ะ เฮ้ยแต่สนุกอ่ะ สนุกมากเลยมันเหมือนผมอยู่ในสงครามจริงๆเลยสำหรับ Call of Duty เนี่ย เฮ้ยตกใจ เพื่อนกันยิงกันเองเฉยเลย <laughs> ตกใจกันเองทำไมครับเนี่ย สมจริงอยู่นะ ระบบการปะทะการยิงกันครับ นี่โอ้โหดูแสงครับ ให้เลยว่าสุดมาก โอ้มี มี เอ ที วี ให้ขับด้วย โอ้โหเนี่ยขับขี่ปลอดภัยครับใส่หมวกครับ โอ้โหเนี่ยโดนใส่หมวกเลยฮะ ตายคา เอ ที วี เลยโอ้โห ไม่รู้จะมีไว้ทำไมครับแผนที่ก็ไม่ได้ใหญ่โตครับโบงเลยต้องเล่นแผนที่ใหญ่ๆแล้วแหละ อ้าวโดนดิเอาโดนสองไปดีอู้ไม่คน แม็กนัมซัดยับเลยผมโอ๊ย ระเบิดแสง เพื่อนเติมหน่อยเพื่อนโอ้โหเพื่อนโดนนะ โอ้ เฮ้ย <laughs> ไม่อยากจะขัดใจตัวเองเลยโอ้โหเมื่อกี้เมาส์สายแกว่งไปหน่อยฮะหมดแล้วอุ้ยแพ้กันนิดเดียวเองครับแปดสิบเจ็ดต่อแปดสิบเก้านะแต่ระบบแสงดีจริงๆครับสำหรับ Call of Duty Modern Warfare นะ การบอกเสียงทิศทางของแสงทุกอย่างเนี่ยถือว่าเป๊ะมากๆลงตัวจริงๆ อ่าละครับ แน่นอนว่าอย่างที่เราเห็นไปนะครับผมนะ ก็เป็นการ test เล่นนะครับผม Call of Duty Modern Warfare นะครับผมด้วยการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผมรุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ ขึ้นไปทุกรุ่นนะ สามารถเปิด Ray Tracing ได้นะครับผม Ray Tracing เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือระบบแสงที่ทำให้ตัวภาพในเกมเนี่ยมันมีความสมจริง มีความ realistic มากขึ้น ดูแล้วมันแบบแสงตกกระทบปืน พอเข้าไปที่ตรงห้องที่เป็นสีส้มไฟสีส้มก็สะท้อนมาบนปืน อันนี้เปลี่ยนไปตรงเงาปืนก็จะเข้าไปที่จุดของเงาเนี่ยมันก็จะทึบ พอเราวิ่งผ่านแดดปุ๊บเนี่ยแดดมันก็จะมาส่องปืนเนี่ยมันจะทำให้แบบเกิดความ real ในเรื่องของแสงนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ เท่านั้นที่จะมอบให้กับได้นะครับผมนะกับอรรถรสในการเล่นเกมแบบนี้นะแน่นอนว่าอย่าลืมนะครับผมนะซื้อการ์ดจอรุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ ขึ้นไปตอนนี้นะครับผมได้รับทางด้านของโค้ดเกม Call of Duty Modern Warfare ไปเลยนะครับผมฟรีๆนะครับผมได้ทั้งการ์ดจอแรงๆนะแล้วก็ได้เกมมันๆแบบ Call of Duty Modern Warfare มาเล่นด้วยนะครับผมแน่นอนว่าใครที่สนใจลองไปจัดกันดูได้นะครับนะวันนี้นี่ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของ NVIDIA ด้วยนะครับผมนะที่มอบการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ มาให้เราได้ลองกันนะครับผมแล้วก็ได้เล่นเกม Call of Duty Modern Warfare มันๆแบบนี้นะครับผมวันนี้ผมโกต้อมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ